สวัสดีครับทุกคนผม BIG TOS มาต่อกับเกม Devil May Cry ภาคแรกใน part ที่ 3 กันต่อเลยครับ มาอัปเกรดกันหน่อย ซื้อได้ละ จัดไป ที่เหลือก็ไปเก็บตังค์ซื้อพวกโอบโบรัวๆเลยครับตอนนี้ กับยาด้วยภาคนี้ยาเพื่อจะเป็นมาก อันนี้ต้องรีบวิ่งไปนะครับ เพราะเนื่องจากเราได้ item เมื่อกี้มา ใน part ก่อนอะ จะไปทางนี้ต่อโอเค ไอ้เจ้านี่จะยุ่งไหม นั่นน่ะ เฮ้ยเจ้าหูโดนเต็มหน้า โอ้โหตัวเนี้ย จบโอเค ถอนหน่อยถอนหน่อย โอเคจบ ฆ่ามันครับได้โอฟฟรีเยอะ มันสำคัญมาก ชิวๆไป อันนี้ต้องฆ่าให้หมดนะครับก่อนจะจบด่าน อุ้ย ได้เวลาอย่างนี้ เอา เออ จบ โอ้โห ไง เนี่ยท่าใหม่โกงมาก ว้า เงินสบายๆ อันนี้อันหนึ่ง ไป เดี๋ยว กาไปเลย ขึ้นไป น่าจะเป็นทางเดิมนะผมว่าถ้าจำไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ อ๋อนี่ใช่ป่ะ ไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวห้องนี้ป่ะ ใส่นี้ป่ะ อ๋อนี่ เออจำได้เดี๋ยว โอ้ยเกือบลืมแล้วไป จบด่าน <laughs> 2 นาทีโอ้โห แรงเอสโอ้โหไง ฆ่ามาถึงแพนตอนน่ะมันฆ่าไม่ยากเลยเจ้าเนี่ย ไป อ๋อยังไม่ถึง mission โอเคไม่บังคับไปครับ เฮ้ย นั่นแน่ต้องใจเย็นอันนี้ ถ้าตกต้องเริ่มใหม่ไกลนะ mission ที่8ซื้ออะไรดี เอ้ยเดี๋ยว อบเหรอโอ้ยเอานี้ก่อน อ๋อยาเรามีแล้วโอเคนั้นเราไปพวกอบ แล้วก็นี่ด้วยโอเค ที่เหลือเก็บไว้ครับยามจำเป็น อย่าซื้อมั่วเลยขาด เพราะช่วงหลังมันต้องใช้เยอะเหมือนกันนะ เพราะราคามันจะสูงอย่าลืมนะครับที่จะไปราคาสูงไปเรื่อย อันนี้ยังไม่ต้องไปเอานี้ก่อน ไป เฮ้ยจุ๊บ จุ๊ย
หมดเวลาพักแล้วเจ้าหนู ที่นี่กว้างพอที่จะเชื่อเจ้าได้ ครั้งนี้ ข้าจะไม่ยั้งมืออีกแล้ว
เอาเถอะ ฉันเองก็เริ่มจะเบื่อเกมของแกแล้วเหมือนกัน มาฮึบฮึบแปลงร่าง จิก ยิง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  เนี่ยเห็นไหมยิงไปเลยชิวๆ ทอสไปครับ จิก หลบได้แล้วก็ นะ ติ้งไปครับติ้งไปได้เกรดไว ปั๊บปั๊บปั๊บ ฮึบน่ะ ติ้ง ติ้งจึ๊บ ติ้งเฮ้ยโอ้โห มันมาเล่นเยอะ เรียบร้อย ฮึบติ้งติ้งติ้งอุ้ยตบหน้า ฮึบ ยิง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 ต่อยิงต่อยิงต่อ ตายฮึบ หลบได้ ฮึบจ้า
เจ้าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาฟีดา เจ้าเป็นใคร ไม่ สปาร์ด้าในตำนานนั้น เป็นไปไม่ได้
ถูกต้องแล้ว ฉันคือลูกของเขา ดันเต้ ฝันหวานนะ แฟนทอมถูกกำจัดแล้ว พลังเหลือเชื่อมาก
เป็นไงครับไม่ยากกับแพลงก์ตอน วืบ อันนี้จะมีของซ่อนไหมจะผิด เดี๋ยว มันจะมีอันนึงอ่ะอันนี้นี่เห็นไหมตรงนี้ จำได้อยู่ แล้วตรงนี้จะมี นี่ไงแล้วก็ จะตกไปนะถ้าตกคือเริ่มใหม่เลย อันนี้จะมีป่ะผมลืมแล้ว มี เช็คให้ทั่วเช็คให้ทั่ว อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ด้วยป่ะ โอเคหมดแล้ว แล้วตัวนี้มีไหม ไม่มีโอเคลงเลย อ่ะ ฟัน เปิดสะพานทางไปต่อ ตัวนั้นมีของให้เก็บ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ มันคือ Grenade Launcher ปืนที่ขี้โกงที่สุดในเกมนี้ เปลี่ยนเลยครับอาวุธดีสุด damage สูงเวอร์ อันนี้จะมีเดี๋ยวนะ ชิ้นส่วนปะอันหนึ่ง เนี่ย จะครบแล้วจะครบแล้วอีกแค่นิดเดียว อันนี้ต้องเสียบเข้าไปอ่ะ มันจะเชื่อมต่อไปอีกห้องไหนวะเดี๋ยว ผมลืมห้องไหนวะ แต่ช่างมันก่อนแล้วกัน โดนศพไปก่อน อันนี้ไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้ไป ไปไล่ความเร็ว ทางนี้ นี่ ผ่าน มีออกไหมไม่มี ฝั่งนี้ล่ะ ครบ ยอดเยี่ยม ไป จบด่าน <laughs> ไวมากแรง A ไปดี อ่ะ next ต่อ ด่านที่9ครับมา เดี๋ยวมีอะไร โอเคเราจะเก็บตังค์ซื้อสติงเกอร์เอ้ยซื้อได้เลยโอเคจัดไปเลย ให้มันแทงไกลขึ้นครับมีประโยชน์ เห็นไหมเลเวลแรกมันแทงแบบเอ้ยเหมือนคนไม่มีแรงแทง อันนี้ ไกลขึ้นเยอะมีประโยชน์มาก แถมอ้าว อ๋อสะพานปิด เราออกมาแล้วไง จะกลับไปก็ได้นะแต่ไม่ต้องกลับหรอก ตรงนี้จะมีของซ่อนปะ นั่นไง เดี๋ยวเช็คก่อนนี้ก่อนผมลืมแล้วว่ามีอะไรบ้าง โอเคบอแบไม่มีฝั่งนี้ล่ะ บอแบ ถูกต้องไป แน่ ของมันก็ซ่อนเนียนเนาะจริงๆพันเนี่ย เดินไปครับด้วยความชิวๆเดี๋ยวมาดูปืนว่าจะโหดขนาดไหนครับปืนเนี่ย กิกกี้ตายด้วยนัดเดียวอะเอาจริงๆ <coughs> เฮ้ย อะไรโอ้ศัตรูใหม่ ไม่ใช่ปัญหา คือมันชักเล็บ แล้วก็ใส่หน้ากาก เท่เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยปลดได้ ใส่ละ เฮ้ย จบโอ้โหยังไง ก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> เห็นไหม เก็บเลยครับของฟรี มันจะมีของซ่อนอยู่ไหมแถวนี้นี่ป่ะ เออใช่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  จำได้ไงวะเนี่ย อันนี้ เอ้ย ได้แล้วไป เจ้า อาจารย์ อาจารย์ อันนี้จะมีของใช่ใช่ใช่ อันนี้เปิดไม่ได้อ่ะฮะ วันนี้จะมีของป่ะHoly Water โอเค ไอเทมสุดโกง เอาไปล้างแมปได้ ไปทางนี้ก็ต่อ เยอะ เยอะ โอเคไปทางนี้ปุ๊บปุ๊บ วันนี้อะไรไม่รู้เก็บก่อนเห็นแวบๆอ๋อโอเค เพิ่มเก็บแปลล่างอันนี้ ทางนี้มีอะไรเอ่ยเอานี่ เหมือนต้องขึ้นไปแฮะ โอเคไม่ใช่ปัญหา แค่ต้องใจเย็นนิดนึง โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าว Yellow Orb มีประโยชน์มาก ไงต้องใช้เวลาตรงนี้เยอะแน่นอนผมว่า <laughs> วับ อ่ะเกือบตก เฮ้ย อ่ะ รอก่อนรอก่อนรอก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ฮึบ อุ้ย เอ้ยเกือบตกเงี้ย ฮึบ อ่ะ อันนี้ขึ้นได้ปะวะ ฮึบ เออไม่ได้โอ้โห มันมีตรงนึงมันโกงได้วะจะมีเป็นโกงได้อยู่ทางมันมีทางโกงได้ ช่างมาเดิม อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบฮึบฮึบ อ่ะ ชึบชึบเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ อ่ะใจเย็นไปค่อยๆไปฮึบอ่ะ เฮ้ยข้างหลังมีอะไรวะเดี๋ยวเห็นไหมข้างหลัง เอ้าไม่ใช่เหรอ เห็นเหมือน Holy Water เมื่อกี้ ตาฝาดบ้าง ฮึบอ่ะ จึ๊บ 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 จึ๊บอ่ะ จึ๊บ ได้แล้วอาวุธใหม่นะครับอันนี้ อีฟลิป เป็นฟันหนับนั่นเองครับเป็นฟันหนับกับรองเท้า มาลองกัน เย่เย่เฮ้อ เฮ้ออ้าว นี่แน่ เหมือนเปวูฟไปแหละ นี่ไง ร่างปีศาจก็เปลี่ยนนะ วิธีเปลี่ยนอาวุธก็ดิ อันเดอร์ดอก3
เจ้าคือลูกของสปาร์ดาผู้ไม่อาจต่อต้านราชาแห่งความมืดมุนดัสได้หรือ
ใส่หัวไปเลยไอ้หน้าขน หรือว่าแกอยากมีเรื่องก็เข้ามาเลย
มา ใช้ปืนได้ยิง ระวังเข้าไป ยิงกิ้ง ฮึบโดดอุ๊ย นี่ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ ดอนแคร์ เฮ้ยลบ แล้วโดดได้เหรอ ปั๊บปั๊บ โอ้โหกับโดน ยิงยิงไม่ต้องสู้ประชิดครับยิงไป ถ้าเขาใกล้อย่างนั้นก็ใส่ เฮ้ยอ้าวเยลโล่อบเฉย ยิงไปยิงไป ว้าว จบ โอ้โห ก็ ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> เห็นไหมสบายสบายไม่ยากเลยครับพาเนี่ย มันเหมือน RE อ่ะศัตรูมันไม่ยากขนาดนั้นถ้าดีๆ อันนี้จะเป็นอาวุธหมัดนะครับ กด R3 ในการเปลี่ยน หรือว่าอันดอกขวา ตรงนี้จะมีของให้เก็บป่ะจะผิดเปลี่ยนอาวุธก่อน นี่ จากนั้นทางนี้จะมี เดี๋ยวนะ อันนี้ก่อน อันนี้มีศัตรูใหม่มา เห็นไหม มีโจทย์ใหม่ด้านหลังเห็นไหมมันคือตัวอะไร แต่ก็วิธีสู้มันก็แค่ ยิง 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 <laughs> ยิงยิง จบแล้ว อุ้ย ลืมไปถ้าประชิดมันจะเล่นนี้ก็เดาได้ ตายจบ ไม่เหรอไม่เหรอไม่เหรอ ไม่เหรอ อืมอืมอืม อืมอืม อืมรัวเข้าไปเฮ้ยจะหลบ เสยฟาบจบฮ่าฮ่า easy <laughs> ยิงต่อก็ได้ถ้าไม่อยากสู้ก็ยิงต่อไปครับ อันนี้มีอบใช่ใช่ใช่ดีอะ แล้วก็ Holy Water เป็นอบใหญ่ แล้วก็ ลุยต่ออีก ฟันไป โอเค วันนี้ ไม่มีของซ่อน ด่านนี้เล่นยาวอยู่เนี่ย1 2ปึ๊บ 1 2ปั๊บ โอ้อย่าเติมดิฟซิเกอร์ เก็บไว้เยอะตอนท้ายเป็นประโยชน์มากเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบง่ายๆเลยเจ้าเนี่ย เอาเดี๋ยวลบ ได้เฉย ก็ดี รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่า ตรงนี้จะต้อง จ่ายตังไป200แล้วก็ผ่านครับ เพื่อเปิดประตูไปทางต่อไปนั่นเอง แต่ก็ไม่ต้องรีบไปเอ้ยโอ้โห เอาเรื่องเหรอเอาเรื่องเหรอเอาเรื่องเหรอ เอาเรื่องเหรอเรา เอาเรื่องเหรอ บวกหน่อย โป๊ะโป๊ะ ไป จบฮะ จ้า และก็จบ mission โอ้โหด่านนี้ถือว่าเล่นยาวอยู่นะ มาดูเล่นกัน บี <laughs> ไม่เป็นไรอะปล่อยไป ผมไม่เครียด อ่ะ save กัน อ่ะโอเคก็ฝากเกม Devil May Cry ภาคแรก ก็ถือจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม